รัสเซียเป็นหนึ่งในระบบจักรวรรดินิยมสุดท้ายที่มองว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการยึดครองดินแดนเป็นเครื่องมือที่ถูกต้องตามกฎหมายในการปกครองประเทศ ปูตินต้องการสร้างประวัติศาสตร์ วาทกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การเนรเทศโดยบังคับการสังหารหมู่และความล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ล้วนเป็นสิ่งที่กำหนดมรดกของเขา หากยุโรปไม่สามารถหยุดยั้งเขาอย่างเหมาะสมและทำให้รัสเซียครอบครองยุโรปได้เป็นเวลาอีกหลายทศวรรษและมันจะเป็นความล้มเหลวครั้งประวัติศาสตร์ E-300 Gorynych บรรทุก OFAB หนึ่งร้อยยี่สิบถล่มไกล สามพัน กิโลเมตรศัตรูตัวร้ายโรงกลั่นคลังน้ำมันรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับทรัมป์ยังคงซื้อเวลาให้ปูติน ทุกครั้งที่เขาตำหนิยูเครนและก็ปฏิเสธการกดดันรัสเซียนี่นะครับนั่นหมายถึงว่าเขากำลังซื้อเวลาให้ปูตินออกไปอีก สองถึงสาม เดือนท่านผู้ชมครับแต่อาจจะไม่ใช่เพื่อให้รัสเซียชนะนะครับท่านผู้ชมครับมันอาจทำให้รัสเซียอ่อนแอลงไปเรื่อยๆแอดอาจจะแค่เลื่อนระยะเวลาความพ่ายแพ้ของปูตินออกไปเท่านั้นเองตลกฝืดที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาไม่ได้ช่วยให้รัสเซีย ในการที่จะทำให้ชนะสงครามแต่กำลังทำให้รัสเซียนี่แหละครับกำลังล่มสลายอย่างช้าๆทรัมป์ดูเหมือนกำลังเข้าข้างปูตินเสมอมาเขากดดันยูเครนไม่เคยกดดันรัสเซียบางทีอาจจะเป็นเพื่อการแบล็กเมล์หรือว่าบางทีอาจจะเป็น อุดมการณ์อันสูงส่งของทรัมป์นี่แหละครับหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะปูตินเป็นไอดอลของเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามยุโรปนั้นก็ไม่ควรคาดหวังนะครับว่าทรัมป์จะช่วยอะไรได้มากมายยุโรปต้องทำงานอย่างหนักเพื่อรักษานะครับความสามารถในการที่จะเอาชนะสงครามและช่วยเหลือยูเครนต่อไป ยุโรปต้องทำงานอย่างหนักนะครับเพราะว่าการทำงานกับทรัมป์นั้นดึงเอาสิ่งที่ทำได้และขัดขวางไม่ได้ไม่ให้เขาช่วยเหลือรัสเซียมากไปกว่าเท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นเองแม้เขาจะไม่ช่วยยูเครนแต่เขาก็อาจจะทำลายรัสเซียได้เหมือนกันปูตินพลาดช่วงเวลาของเขาไปอย่างชัดเจนนับตั้งแต่ช่วงต้นของการมาของทรัมป์นี่แหละครับหลังจากการได้รับตำแหน่ง นะครับข้อตกลงสันติภาพที่ไม่เป็นธรรมอาจถูกบังคับให้เกิดขึ้นกับยูเครนนะครับในช่วงการเจรจาที่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆทรัมป์และยุโรปพร้อมที่จะตอบแทนรัสเซียสำหรับการผ่อนปลนขั้นต่ำแต่ดูเหมือนว่าปูตินนี่แหละครับเดินหมากผิดพลาดไปนะครับความยึดมั่นความต้องการสูงสุดในการที่จะยึดยูเครนทั้งหมดนี่แหละครับมันก็เลยทำให้สงครามกว่าสามปีกำลังจะเข้าปีที่สี่ รัสเซียปูตินอาจจะพลาดทั้งหมดแม้แต่ทรัมป์เองก็ยังไม่สามารถทำตามที่ปูตินต้องการได้นั่นก็คือข้อตกลงที่ไม่ยอมประนีประนอมกับรัสเซียทรัมป์จึงชะงักไม่มีสันติภาพไม่มีข้อตกลงมีแต่เวลาและเวลากำลังทำลายรัสเซียไปเรื่อยๆการโจมตีของยูเครนกำลังทำลายเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างช้าๆและกำลังเปลี่ยนทัศนคติที่สำคัญของชาติในยุโรปการโจมตีระยะไกลในปัจจุบันนี่แหละครับมีความสำคัญต่อผลลัพธ์ของสงครามมากกว่าสงครามที่เกิดขึ้นในภาคพื้นดินผู้นำยุโรปตอนนี้เริ่มตื่นตัวมองเห็นโลกความเป็นจริงมากขึ้นในสงครามกว่าสามปีที่ผ่านมานะครับบางคนถึงกับเชื่อว่าชัยชนะจะกลับมาอีกครั้งตอนนี้มันเป็นช่วงของระยะเวลาเท่านั้น การยึดทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดและก็ระดมทุนเงินสนับสนุนให้กับยูเครนการขยายกำลังการผลิตอาวุธนี่แหละครับส่งให้กับยูเครนมันจะกลายเป็นโอกาสอันดีสำหรับยุโรปที่จะทำให้ยูเครนชนะในสงคราม ท่านผู้ชมครับวิธีเดียวที่จะทำให้สันติภาพในยุโรปนี่แหละครับมันยั่งยืนนั่นก็คือการเอาชนะรัสเซียให้ได้นั่นหมายถึงการทำลายระบบการปกครองของปูตินไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวรัสเซียจึงเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อยุโรปการล่มสลายของยูเครนนั่นคือจุดเริ่มต้นของการรุกยุโรปภัยคุกคามอื่นๆส่วนใหญ่มีความเชื่อมโยงกับรัสเซียทั้งเรื่องเงินทุนการสนับสนุนต่างๆจากรัสเซียและพันธมิตรรัสเซียกลายเป็นหนึ่งในระบอบจักรวรรดินิยมสุดท้ายที่มองว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการยึดครองดินแดนเป็นเครื่องมือที่ถูกต้องตามกฎหมายในการปกครองประเทศและธรรมนูญแต่ตามรัฐธรรมนูญของเขาปูตินต้องการสร้างประวัติศาสตร์วาทกรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การเนรเทศโดยบังคับการสังหารหมู่และความล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายนี่แหละครับเชิงยุทธศาสตร์ล้วนเป็นสิ่งที่กำหนดมรดกของรัสเซียหากยุโรปไม่สามารถหยุดยั้งอย่างเหมาะสมและทำให้ชาวรัสเซียนะครับครอบครองยุโรปได้นี่แหละครับมันจะกลายเป็นว่ายุโรปนี่นะครับจะถูกยึดครองไปอีกหลายทศวรรษมันจะเป็นความล้มเหลวครั้งประวัติศาสตร์ของยุโรปถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น ยูเครนกำลังต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและกำลังปกป้องยุโรปการยึดทรัพย์สินที่ถูกอายัดของรัสเซียเพิ่มการสนับสนุนเสริมอาวุธให้กับตัวเองและช่วยให้ยูเครนขยายการผลิตโดรนและขีปนาวุธนี่แหละครับมันจะสร้างโอกาสในการเอาชนะรัสเซียการโจมตีของยูเครนก็ได้ผลเศรษฐกิจรัสเซียกำลังตกต่ำนะครับยิ่งยูเครนโจมตีรัสเซียมากเท่าไหร่สงครามก็จะยิ่งยุติลงเท่านั้นและมันกำลังอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายของสงครามขึ้นอยู่กับว่าเวลานี่แหละครับจะคงทนได้นานแค่ไหนยุโรปเป็นหนี้ยูเครนในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จและสงครามในรัสเซียยูเครนมันก็คงยังดำเนินการต่อไป ท่านผู้ชมครับการโจมตีครั้งใหญ่ล่าสุดของรัสเซียล่าสุดนี่แหละครับมันส่งผลกระทบต่อทั้งรถไฟและก็ระบบไฟฟ้ามันทำให้ประชาชนหลายพันคนหลายหมื่นคนไม่มีไฟฟ้าใช้เหตุการณ์ล่าสุดก็คือการที่รัสเซียเนี่ยครับโจมตีเส้นทางรถไฟในเมืองซูมีและโรงไฟฟ้าที่เมืองซือนิฮิฟซึ่งก็จะอยู่ที่ทางตอนเหนือของยูเครนมันส่งผลให้ประชาชนนับหมื่นนี่แหละครับไม่มีไฟฟ้าใช้งานและบริการรถไฟทั่วประเทศนั้นก็ได้รับผลกระทบ ท่านผู้ชมครับการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยครับมีการใช้งานขีปนาวุธอิสคันเดอร์เอ็ม สามลูกโดรนซาเอ็ดสี่สิบลำในการโจมตีนะครับ โดรนซาเอ็ดหกสิบลำนะครับในการโจมตีทั่วทิศทางเมื่อวานแต่เกิดขึ้นในด้านภูมิภาคทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับคาคีฟซูมีกองทัพอากาศยูเครนรายงานระบบป้องกันสงครามอิเล็กทรอนิกส์หน่วยยิงเคลื่อนที่สกัดกั้นโดรนได้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสกัดโดรนได้ สามสิบแปด ลำและดูเหมือนว่าอิสคันเดอร์เอ็มไม่สามารถสกัดกั้นได้นั่นก็คือหายนะที่มันเกิดขึ้นจากขีปนาวุธอิสคันเดอร์เอ็ม สาม ลูกนี่แหละครับและโดรน ยี่สิบ ลำมันไปกระทบเป้าหมายนั่นก็คือในเรื่องของโรงไฟฟ้าและก็โครงสร้างทางรถไฟ ในขณะเดียวกันผลกระทบจากการโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลของยูเครนที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผู้ขับขี่ที่ขับผ่านบันทึกภาพเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ที่โรงงานแปรรูปก๊าซนะครับโอเรนเบิร์กในรัสเซียซึ่งยังคงมองเห็นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้โรงงานแห่งนี้เนี่ยนะครับมันถูกโจมตีตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ สิบเก้า ตุลาคมซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมันไปโจมตีทั้งโรงกลั่นน้ำมันที่ครูบีเซฟนะครับและก็โรงกลั่น
Вон, видишь?
โรงแยกก๊าซที่โอเรนเบิร์ก การดับไฟนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงล่าสุดมันมีรายงานนะครับว่ายูเครนได้เผยแพร่โดรนที่เป็นส่วนหนึ่งในการบินไปโจมตีทั้งโรงกลั่นและโรงแยกก๊าซที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
Пизда нам. Ебанулась, бля.
โดยมันเป็นการเตรียมการเปิดเผยโดรนโจมตีระยะไกลของยูเครน E สามสิบ Gorynych นะครับโดยปฏิบัติการจากกองทหารแยกที่ สิบสี่ กองกำลังระบบไร้คันขับของยูเครนภาพโดรน E สามสิบ เอ วี เจ็ดห้าศูนย์ ของยูเครนนี่แหละครับสามลำที่กำลังติดตั้งระเบิดทางอากาศ OFAB ร้อยนะครับและก็หนึ่งร้อยยี่สิบรวมถึงทุ่นระเบิดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับมีรายงานนะครับว่าโดรนต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินเล็กนะครับบินได้ไกลถึง สามพัน กิโลเมตรและเคยถูกใช้โจมตีระยะไกลในรัสเซียมาหลายรอบแล้วรวมถึงคลิปวิดีโอที่นำมาเผยแพร่แสดงให้เห็นนะครับขั้นตอนในการปฏิบัติการการปล่อยและการควบคุมของผู้ควบคุมโดรนระยะไกล และปฏิบัติการของโดรนระยะไกลต่างๆเหล่านี้นี่แหละครับที่มันยังครองความสำเร็จในการโจมตีด้านลึกโรงไฟฟ้าโรงกลั่นคลังน้ำมันของรัสเซียและมันกำลังทำความเสียหายให้กับรัสเซียอยู่ทุกวันซึ่งมันก็จะมีข่าวการโจมตีวันเว้นวันหรือว่าเว้นสองวันก็จะมีข่าวการโจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันตลอดเวลา ในขณะเดียวกันทางฝั่งรัสเซียก็ดูเหมือนจะพยายามแก้เกมในเรื่องของการโจมตีระยะไกลนี่แหละครับอันเนื่องมาจากว่าสงครามอิเล็กทรอนิกส์มันกำลังกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำความให้ความสามารถในการโจมตีระยะไกลด้วยโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับมันประสบผลสำเร็จไม่มากตามที่ควรจะเป็นนั่นก็คือความสำเร็จมันต่ำนั่นเองมันมีรายงานนะครับว่ากองทัพรัสเซียจะมีการจะมีสตาร์ลิงก์เป็นของตัวเองในเร็วๆนี้โดยผู้ควบคุมโดรนนี่แหละครับมันจะสามารถนะครับบินโดรนจากแนวหน้าจากระยะที่มันห่างไกลหลายพันกิโลเมตรได้สิ่งนี้นี่นะครับมันจะช่วยให้ผู้ควบคุมโดรนของรัสเซียสามารถต่อสู้นะครับจากทั้งวลาดิเมียร์วอสต็อกหรืออาจจะสั่งการจากอเมริกาใต้ก็ได้กรณีที่เพนตากอนนี่แหละครับมีส่วนร่วมสำคัญนะครับในความขัดแย้งมายาวนานโดยฝ่ายอเมริกาจะทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการกองบัญชาการจัดการปฏิบัติการทางทหารเพื่อต่อต้านศัตรูของรัสเซียฐานทัพอากาศที่เลมสไตน์ในเยอรมันนี่แหละครับจะกลายเป็นฐานบัญชาการสำคัญจากนั้นจึงประสานงานการโจมตีในดินแดนของรัสเซียแล้วรัสเซียจะรับมือปัญหานี้ได้อย่างไรท่านผู้ชมครับมีหลายทางเลือกทางเลือกหนึ่งนั่นก็คือการใช้ระเบิดนิวเคลียร์นี่แหละครับในอากาศที่จะเผาผลาญดาวเทียมทั้งหมดด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างไรก็ตามผู้นำทางทหารและทางการเมืองของรัสเซียก็ไม่ยอมรับนะครับในขั้นตอนปฏิบัติการนี้เพราะว่ามันลังที่จะถือให้การบานปลายแต่ถ้าหากความขัดแย้งมันมีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วนี่แหละครับโอกาสในการโจมตีดาวเทียมที่อยู่ค้างฟ้าและมันกลายเป็นฐานบัญชาการสำคัญของการโจมตีระยะไกลของโดรนยูเครนนี่แหละครับมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่การใช้ระเบิดที่อยู่ในอากาศเนี่ยแหละครับนิวเคลียร์ในอากาศนั้นมันอาจจะทำให้สงครามมันขยายวง นิวเคลียร์อาจจะขยายวงมาทางภาคพื้นดินก็เป็นไปได้ นี่ก็คือการดิ้นรนของทางฝั่งรัสเซียอย่างหนัก เพราะว่าโดรนของรัสเซียแม้จะมีจำนวนปฏิบัติการที่เป็นจำนวนมาก สามร้อยถึงสี่ร้อย ลำในการโจมตีขนาดใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนั้น มันยังไม่เพียงพอไม่ตรงกับความต้องการของปูติน เพราะนั้นการมาของสตาร์ลิงของรัสเซีย มันอาจจะสร้างความได้เปรียบในการโจมตีระยะไกลมากขึ้น รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ